สวัสดีครับ FC ช่องลุงช้างเฉยๆ วันนี้จะพามาถ่าย รีวิวแปลงที่ดินฝากขายแปลงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เส้น แยกบ้านนาสี่แยกบ้านนา บ้านนากับสี่แยกบางอ้อนะฮะสี่แยกบางอ้อนะครับ ก็เป็นทางเข้า วัดทางกระบือนะครับเราจะเลี้ยวเข้าวัดทางกระบือ ผมกดไมค์ไปนะฮะ เริ่ม00นะครับเริ่ม00นะครับ ว่าจากจุดนี้ไปถึงที่ แปลงที่ขายนะ ว่าจะ สักกี่กิโลนะครับ เราจะดู location นะครับว่า เส้นทางเป็นยังไง <coughs> ทางก็เป็นทางลาดยางนะฮะลาดยางนะครับ รถสวนได้นะครับรถสวนได้ไฟ3เฟสนะฮะไฟ3เฟสนะฮะ3เส้นไฟ3เส้นใหญ่ๆเลยนะครับ วัดทางกระบือนะครับวัดทางกระบือ พื้นที่ตรงนี้อยู่เขต อบต.พิกุลออกฮะพิกุลออก พิกุลออกอยู่อำเภอบ้านนานะครับ จาก แปลงที่ขายเนี่ยอยู่ห่างตัวอำเภอสักราว 3-4 กิโลฮะ30 กิโล3 กิโล 3-4 กิโลนะครับ 3-4 กิโล นะครับก็สะดวกสบายฮะทางการคมนาคมสะดวกฮะ ของกินของใช้ก็ไปซื้อที่อำเภอนะครับซื้อที่อำเภอสะดวกสบายนะครับ ไปนครนายกก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลนะครับ ที่สำคัญก็คือนครนายกตรงนี้ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมหนักนะฮะ เดี๋ยวเป็นปอดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะในอนาคตก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ขอไม่ให้สร้างโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ให้มาลงที่นี่นะครับ ต้องการเอาไว้เป็นที่พักผ่อนของ คนไทยเรานะฮะ วันหยุดก็ จะมีรถติดนิดนึงนะเดี๋ยวก็มีคนมาเที่ยวน้ำตก เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเช้าเย็นกลับนะฮะ ก็เลยมีทำให้คนมาเยอะรถก็ติดนิดนึงไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่วันธรรมดาในการคมนาคมสะดวกสบายนะ ด้านอำเภอปากพลีก็เป็นติดเขาใหญ่ของนครนายกนะ บรรยากาศเป็นทุ่งนาประมาณนี้ฮะ เลี้ยวเข้ามาก็เป็นทางปูนนะทางปูน ทางปูนก็มีไฟนะมีไฟผ่านนะครับ มีไฟผ่านแปลงนี้ด้วยนะครับแปลงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมมาถึงที่แล้วถึงที่ระยะทาง2 กิโลครึ่ง2 กิโลครึ่งนะครับ2 กิโลครึ่ง เดี๋ยวก็จอดรถ เดี๋ยวจะเดินรีวิว นี่ครับมีเสาไฟมีไฟผ่านนะครับแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับที่รีวิวนะครับแปลงนี้นะครับ จุดเด่นคือเสาปูนต้นนี้นะครับริมกำแพงบ้านนี้นะครับ ริมกำแพงบ้านนี้ หน้ากว้างหน้ากว้างนะครับหน้ากว้าง ไปแนวรั้วตรงนู้นนะครับ ผมเคยวัดแล้วนะครับก็ระยะทาง หน้ากว้าง30 เมตรนะ30 เมตร ด้านหน้านะครับที่เป็นนะครับด้านหน้าถมแล้วนะครับถมแล้ว ประมาณพื้นที่ประมาณ ตีซะ ที่ถมพร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลยนะครับ ตีซะไร่หนึ่งนะแปลงนี้9 ไร่ 9 ไร่ 2 งานนะ9 ไร่ 2 งานนะครับ9 ไร่ 2 งานนะเป็นที่ถมแล้ว ประมาณ1 ไร่ ครับเนี่ยที่ถมแล้ว และอีกที่เหลือเป็น บ่อน้ำกับนานะครับ ที่ ทุ่งนาเขียวๆใช่ทั้งนั้นเลยนะครับ นู่นมุม ต้นไม้ลิบๆตรงโน้นนะใช่ฮะ แนวด้านนี้ก็สุด ต้นยูคานะครับเป็นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ มุมนั้นสุดต้นยูคานะครับ มุมนั้นก็ต้นมะม่วงมุมนู้นลิบๆฮะ ไม่รู้ FC มองเห็นป่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้ ที่ด้านหน้าทางเข้า30 เมตรนะฮะ30 เมตรนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำในแปลงนี้เลยนะครับ นี่น้ำเต็มสระเลยนะครับน้ำเต็มสระเลย นะครับ น้ำเต็มสระนะน้ำเต็มสระ แล้วก็กลางทุ่งนาก็มีบ่อน้ำแบบนี้ฮะอีกบ่อหนึ่งฮะ มีบ่อน้ำในพื้นที่9 ไร่ 2 งานก็มีบ่อน้ำ2 บ่อนะครับ เหมาะที่จะทำอะไรนะครับตรงนี้ท่าน ซื้อแล้วก็จะแบ่งล็อกนะครับแบ่งล็อกทำถนนผ่า ในพื้นที่นะครับ ทำถนนแบ่งล็อกขายก็ได้นะครับ ทำถนนแบ่งล็อกขายก็ได้ หรือท่าน จะมาปลูกบ้านแล้วก็ทำไร่นาสวนผสมพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ เบื่อเบื่อกรุงเทพก็มานะครับก็มา พักผ่อนนะครับ จุดแข็งก็คือ ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยนะครับก็เป็น ทางเข้า30 เมตรด้านหลังกว้างนะด้านหลังขยาย ก็เหมือนเป็นที่แปลงเหมือนกระเป๋าตังค์นะ หลักฮวงจุ้ยก็เรียกกระเป๋าตังค์นะครับ เนื่องจากเข้า ทางเข้าเล็กๆนะ ข้างในบานนะฮะก็เป็นหลักการที่ว่า เงินเข้าแล้วก็ไม่ออกนะฮะ จุดแข็งอันหนึ่งของแปลงนี้ก็คือ FC สามารถเข้าไปทาง Google นะครับท่านไป search ดูนะครับ ทางด่วนเส้นที่ใหม่ที่จะสร้างในปี 65 คือเส้นจตุโชค แล้วก็มาลงแก่งคอยนะมาลงแก่งคอย ระยะทาง100 กว่าโล100 กว่าโลนะครับ มีจุดลง ต่างๆเนี่ย ก็ 6 จุดนะ6 จุด1 ใน 6 จุดก็คือ ตรงแยกบางอ้อแยกบางอ้อแยกบางอ้อกับตรงนี้ห่างจากตรงนี้ประมาณ4 โลฮะ4 โลแยกบางอ้อ ห่างจากนี้ประมาณ4 โลนะ มาจากกรุงเทพถ้าขึ้นทางด่วนระยะทางประมาณ50 กิโล50 กิโล50 กิโลถึงที่แปลงนี้เลยนะครับ เป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในอนาคตนะ ในอนาคตนะครับ ท่านซื้อแล้วก็ จะไม่ทำอะไรทิ้งไว้วันข้างหน้านะครับ พอทางด่วนสร้างเสร็จนะฮะมูลค่าก็ ไปคนละเรื่องคนละราวแล้วนะครับ นะครับ ท่านที่มีเงินเหลือเก็บก็ผมแนะนำเลยแปลงนี้เลยนะไม่กิเลสนะครับไม่กิเลสสาธารณูปโภคครบครันนะครับครบครันนะครับ เป็นที่แปลงถุงเงินอีกถุงหนึ่ง แปลงกระเป๋าตังค์อีกกระเป๋าหนึ่งฮะตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ฝาก กดติดตามกด Subscribe ถ้าสนใจรีบทักทายมานะครับแปลงนี้มีคน นัดหมายจะมาดูแล้วประมาณ2 ลาย2 ลายนะครับ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับของซื้อของขาย ก็ต่อรองกับเจ้าของได้นิดหน่อยนะครับก็ราคาที่บอกไว้นะครับ ไปคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างเฉยๆขอบคุณครับสวัสดีครับ